มงคลสูตรตอนที่ 62
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องมงคล ในข้อที่ว่าความสันโดษเป็นมงคลอันสูงสุดต่อจากคราวที่แล้ว ในครั้งที่แล้วนั้นเราได้พูดถึงเรื่องของความสันโดษ เป็นเหตุแห่งมงคล เพราะว่าเป็นเหตุทำให้มีความเจริญไม่ขัดข้องในทิศทั้งหลาย และเป็นการ ละการกระทำบาปทั้งหลายมีความเป็นผู้ที่มักมาก มักใหญ่ความปรารถนาลามก เมื่อเป็นเช่นนั้นก็เป็นเหตุแห่งการดำรงชีวิต ในอนาคต ในทางที่เป็นสุข แล้วก็เป็นเหตุทำให้บรรลุ มงคลอันสูงสุดคือความหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ในการดำรงชีวิตที่มีความสุขในปัจจุบัน ดำรงชีวิต มีความสุขกับสิ่งที่ตนเองมีอยู่ในสิ่งที่ตนเองหามาได้ตามกำลังตามสมควรกับตนเอง แล้วก็เป็นเหตุทำให้ ไปสู่สุคติ ในอนาคต และเป็นเหตุอุดหนุนทำให้บุคคลนั้น บรรลุความเป็น พระอริยบุคคลได้ตามลำดับ
เมื่อคราวที่แล้วอาจารย์สงบได้พูดถึงความปรารถนาลามกอยากทราบความหมายของคำว่าปรารถนาลามกเป็นยังไงคะ
อันนี้ก็เป็นชื่อของความไม่สันโดษ เพราะความไม่สันโดษ ก็ได้ให้ความหมายไปแล้วในคราวที่แล้วว่า คือความปรารถนาเกินในสิ่งที่ ตนเองหามาได้ ตนเองมีอยู่ในปัจจุบัน หรือเกินที่เกินกำลังความสามารถของตน เกินสิ่งที่ ตัวเองมีอยู่ที่สมควรกับตนเอง คราวนี้ภาวะคือความปรารถนาเกินซึ่งลาภของตน ก็ได้พูดถึงไปแล้วว่า ผู้ที่ไม่สันโดษในปัจจัยสี่ ถ้าหากว่าเป็น บรรพชิต ส่วนคฤหัสถ์นั้นก็คือผู้ไม่สันโดษใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เป็นผู้ที่เบื่อไม่พอใจ ในสิ่งที่ตนเอง ได้มาแล้ว อันนี้ก็คือผู้ที่ไม่สันโดษ คราวนี้ว่าความเป็นผู้ที่ปรารถนาลามกนั้น คืออย่างไร ก็คือ ตนเป็นผู้ที่ไม่มีคุณ คือเป็นผู้ที่ ไม่มีศรัทธาก็ปรารถนาให้บุคคลอื่นรู้ว่า ขอคนอื่นจงรู้ว่าเราเป็นผู้มีศรัทธา เป็นผู้ที่ไม่มีศีลก็ปรารถนาว่าขอให้บุคคลอื่นจงรู้ว่าเราเป็นผู้มีศีล เป็นผู้ที่มีฐานะ ในปัจจุบัน อย่างนี้ก็ปรารถนาให้บุคคลอื่นได้รู้ว่าเรามีฐานะดีมีฐานะร่ำรวย ก็คือชาวบ้านเรียกว่าเป็นการสร้างภาพ พูดง่ายๆก็คือว่า กระหายหรือว่าทำความสำคัญในตัวตนของตัวนั่นแหละ เมาในความยิ่งใหญ่ของตนเอง เมาในสิ่งที่ตนเองไม่มีอยากให้คนอื่นได้รู้ว่าตนเองมี เหมือนกับกำมือเปล่า ก็อยากให้คนอื่นได้รู้ว่าในกำมือนั้นนี่มีสิ่งที่มีประโยชน์เป็นสิ่งที่มีเหมือนกับบุคคลอื่นหรือเป็นสิ่งที่เรามีมากกว่าคนอื่น อย่างนี้ เรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่สันโดษหรือเรียกชื่ออย่างหนึ่งว่าเป็นผู้ที่ปรารถนาลามก เป็นสิ่งที่นำความทุกข์ความเดือดร้อน มาแก่บุคคลนั้นเรียกว่าเป็นอัปมงคล พอในลักษณะของ การโอ้อวด การโกหกหลอกลวง เป็นการ สร้างภาพอีกแบบหนึ่ง ซึ่ง สร้างภาพในสิ่งที่ไม่มีให้มี ทำให้ตัวเองต้องเป็นทุกข์เดือดร้อน อยู่ตลอดเวลา คราวนี้อาจารย์กาญจนาพอที่จะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับความสันโดษเล่าสู่ฟังหรือเปล่าครับ
มีเรื่องหมีจากอรรถกถาชาดก ในอดีตกาลหมีแม้ตัวหนึ่ง อยู่ในพุ่มไม้ใกล้บรรณศาลาของดาบสผู้หนึ่ง ถูกความอยากจัดครอบงำแล้ว ออกจากป่าไปสู่ปัจจันตคาม เข้าไปสู่พุ่มไม้แล้ว มนุษย์ทั้งหลายมีธนูและท่อนไม้เป็นต้นในมือ ล้อมพุ่มไม้นั้นแล้วตีหมีนั้นซึ่งออกหนีไปอยู่ ด้วยธนูและท่อนไม้ หมีนั้นศีรษะแตกมีเลือดไหลไปสู่ที่อยู่ของตนแล้วคิดว่า ทุกนี้เกิดขึ้นแก่เราด้วยสามารถแห่งความโลภคือความอยากเกินไป บัดนี้เราข่มความอยากไม่ได้แล้วจักไม่จับอาหารเลย ดังนี้แล้วไปสู่อาสม อธิษฐานองค์อุโบสถแล้วก็นอนอยู่ อันดาบสถามว่า วันนี้เจ้ารักษาอุโบสถเพื่อต้องการอะไร จึงกล่าวสองคาถานี้ ในปัจจุโปสถชาดก ในปกิรณกวรรคว่า ข้าพเจ้าดูหมิ่นละเลยที่อยู่อาศัยของตน ได้ไปสู่ที่ชุมนุมชนเพราะความเป็นผู้มักมาก ชนทั้งหลายออกจากบ้านนั้นแล้ว พากันโบยข้าพเจ้าด้วยเกาทัณฑ์ ข้าพเจ้านั้นมีศีรษะแตก มีอวัยวะเปื้อนด้วยเลือด จึงกลับมาสู่ที่อยู่ที่ตนเคยอยู่เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงรักษาอุโบสถ ขอความเป็นผู้มักมากอย่าได้มาอีกเลย เรื่องหมีจบ
อันนี้ก็จะได้เห็นตัวอย่างของความมากๆคือความเป็นผู้ที่ไม่สันโดษนั่นแหละ ในถิ่นที่ที่เหมาะสมกับเรา เราก็เข้าใจว่ามันไม่เหมาะสมกับเราก็ไปอยู่ในถิ่นที่ที่มันไม่เหมาะสม เช่นหมีก็ควรที่จะอยู่ในป่าอยู่กับพวกเดียวกันแต่กลับไม่ยินดีในถิ่นที่อยู่ของตนนั้นๆก็ไปอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะไม่สมควรกับตนเองก็ย่อมที่จะได้รับโทษตามที่กล่าวมาแล้วนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของโทษของความไม่สันโดษแต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะอาจารย์กาญจนาว่าก็ยังเห็นโทษเพื่อที่จะรักษาอุโบสถขัดเกลาอะไรขัดเกลาโลภะความติดข้องต้องการ ความเป็นผู้ที่ไม่สันโดษนั้นให้มีความสันโดษขึ้น ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาไม่ทราบว่าพอที่จะมีตัวอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีตัวอย่างเรื่องพระเจ้าติสสะ แม้พระเจ้าติสสะมหาราช เมื่อจะถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์ ในเจติยบรรพตทุกๆวัน อันชาวชนบทกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ทำไมพระองค์จึงทรงคบแต่ที่เดียวเท่านั้น พระองค์ถวายทานในที่อื่นจะไม่ควรหรือ ในวันที่สอง รับสั่งให้ถวายมหาทาน ในเมืองอนุราชบุรีแล้ว แม้ภิกษุรูปหนึ่งย่อมไม่รู้จักประมาณในการรับขาทนียะและโภชนียะ ที่ภิกษุรูปหนึ่งรูปหนึ่งรับประเคนแล้วสองสามคนจึงยกขึ้นได้ ในวันที่สองพระราชารับสั่งให้นิมนต์ภิกษุสงฆ์ ในเจติยบรรพตในเวลาที่ภิกษุเหล่านั้นมาถึงพระราชวังจึงตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงให้บาตร ภิกษุถวายพระพรว่าอย่าเลยมหาบพิตร ภิกษุทั้งหลายจักรับภิกษาโดยประมาณของตนดังนี้แล้ว มิได้ให้บาตรจนรูปเดียว ภิกษุทุกรูปได้รับภิกษาพอควรแก่ประมาณเท่านั้น พระราชารับสั่งว่าดูเถิดท่านทั้งหลาย บรรดาภิกษุทั้งหลายของพวกท่านแม้องค์หนึ่งก็ไม่รู้ประมาณ วันนี้ ไม่มีอะไรเหลือเลย วันนี้ท่านรับเอาแต่น้อยของยังเหลือมากมาย ทรงพอพระหฤทัยในความที่ภิกษุในเจติยบรรพตเหล่านั้นรู้จักประมาณ และไม่ทรงพอพระหฤทัยในความที่ภิกษุนอกนี้ไม่รู้จักประมาณ เรื่องพระเจ้าติสสะจบ
อันนี้ก็จะได้เห็นโทษของความ ไม่สันโดษคือความเป็นผู้ที่ไม่รู้จักประมาณคือไม่รู้จัก พอใจใน สิ่งที่ตัวเองได้ตามสมควรแก่ตนเองเพราะว่าสมณะนั้นท่านเลี้ยงชีพ ด้วยการบิณฑบาตคือ ขอจาก ชาวบ้านผู้มีศรัทธาแต่เมื่อคำว่าขอในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าออกปากขอเพราะว่าถ้าออกปากขอนั้นก็เป็นอาบัติ จะขอได้เฉพาะบุคคลที่เป็นญาติหรือขอได้กับเฉพาะบุคคลที่เขาภาวนาไว้เท่านั้น การเลี้ยงชีพของภิกษุนั้นก็คือบิณฑบาตตามมีตามได้ ตามสมควรแก่ท่าน ถ้าปรารถนาล่วงเกินคือปรารถนามากไปกว่านั้นรับบาตรนี่ ท่านก็ไม่ให้เกินขอบบาตรหรือรับบาตรนั้นก็ถ้าชาวบ้านเขามีศรัทธามากก็รับได้ไม่เกิน3 บาทเท่านั้น บิณฑบาตที่รับมาเกิน3 บาทนั้นก็จะต้อง นำไป เฉลี่ยถวายกับภิกษุที่อยู่ในอาวาสที่ไม่ได้มานั้นด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องของความสันโดษที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติพระวินัยไว้ให้ภิกษุได้รับ การขัดเกลาโลภะไม่ให้ล่วงอำนาจของโลภะ เมื่อบุคคลที่ไม่ล่วงอำนาจของโลภะรู้จักประมาณ ในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองได้ในสิ่งที่สมควรกับตนเองนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นมงคล ส่วนผู้ที่มีความปรารถนามากก็คือล่วง อำนาจเป็นไปตามอำนาจของโลภะ ก็จะไม่ได้รับความเลื่อมใสหรือศรัทธากับบุคคลอื่น การดำรงชีวิตก็เป็นการดำรงชีวิตไม่ถูกต้องตามธรรม ตามที่ควรจะเป็น ผู้ที่ไม่สันโดษนั้น ย่อมไม่ก่อให้เกิดความเลื่อมใสแม้กับบุคคลอื่นอันนี้เป็นโทษทั้งแก่ตนเองและก็ทำให้บุคคลอื่น ไม่เลื่อมใส ไม่พอใจไม่เกิดศรัทธากับบุคคลนั้นด้วยอาจารย์กาญจนามีเรื่องอื่นอีกหรือเปล่าครับ
มีเรื่องทูรนันทาภิกษุณี อุบาสกคนใดคนหนึ่งในกรุงสาวัตถี ปวารณาภิกษุณีสงฆ์ด้วยกระเทียมแล้วสั่งคนรักษาไร่ว่า ถ้าว่าภิกษุณีทั้งหลายมา เธอจงถวายกระเทียมแก่ภิกษุณีรูปละ 2-3 จุก ต่อมาวันหนึ่ง ภิกษุณีชื่อถุลนันทาพร้อมทั้งบริวารไปสู่ไร่ไม่รู้จักประมาณให้ขนเอากระเทียมไปเป็นอันมาก ฝ่ายคนรักษาไร่ติเตียนแล้ว พระศาสดาทรงทราบเรื่องนั้น ทรงติเตียนถุลนันทาภิกษุณีแล้ว ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้มักมาก ย่อมไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่พอใจ แม้ของมารดาผู้บังเกิดเกล้า ทั้งไม่อาจเพื่อจะยังมหาชน ผู้ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส ยังผู้เลื่อมใสแล้วให้เลื่อมใสโดยประมาณยิ่ง ทั้งไม่อาจเพื่อจะยังลาภที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น หรือเพื่อจะทำลาภที่เกิดแล้วให้มั่นคง ส่วนบุคคลผู้มักน้อยย่อมสามารถ แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ทูลนันทาภิกษุณี ไม่ใช่มักมากแต่บัดนี้เท่านั้น ถึงในกาลก่อนก็มักมากเหมือนกัน ดังนี้แล้ว ทรงนำอดีตนิทานมาว่า ในอดีตกาล พราหมณ์คนหนึ่งในกรุงพาราณสี ทำกาละแล้ว เกิดในกำเนิดหงส์ทอง หงส์ทองนั้นใคร่ครวญดูด้วยญาณเครื่องระลึกชาติ เห็นภรรยาและพวกธิดา รับจ้างชนเหล่าอื่นเลี้ยงชีวิตอยู่ ด้วยความรักใคร่ในภรรยาและธิดาเหล่านั้น จึงไปณที่นั้น เล่าเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ให้ขนปีกขนหนึ่งแก่แม่ลูกเหล่านั้น สั่งว่า ตั้งแต่วันนี้ไป พวกท่านอย่าทำการรับจ้างชนเหล่าอื่นเลย จงขายขนนี้เลี้ยงชีวิตตามสบาย ดังนี้แล้วหลีกไป ได้ยินว่าขนปีกนั้นสำเร็จด้วยทอง เป็นของควรที่จะบุและหลอมได้ หงส์นั้นได้ไปให้ขนปีกทีละขนในระหว่างระหว่าง โดยทำนองนี้ พรามณีและธิดาทั้งหลาย ได้เป็นผู้ร่ำรวยขึ้นแล้ว ต่อมาวันหนึ่ง นางพรามณีกล่าวว่า แม่ทั้งหลาย ชื่อว่าจิตของพวกสัตว์เดรัจฉาน รู้ได้ยาก บางครั้ง บิดาของเจ้าไม่พึงมาณที่นี้ คราวนี้ ในเวลาที่เข้ามา พวกเราจงจับถอนขนปีกให้หมด พวกธิดาได้ห้ามมารดานั้นไว้ ก็ในวันรุ่งขึ้น เมื่อหงส์นั้นมาแล้ว นางพรามณีนั้นได้ทำเหมือนอย่างว่า เพราะความที่ตนเป็นคนมักมาก ขนปีกทั้งหมดได้เป็นเช่นกับขนปีกนกยาง เพราะความที่นางพรามณีถือเอาโดยพลการ เว้นความชอบใจของหงส์ หงส์ไม่สามารถจะบินไปได้ นางพรามณีขังหงส์นั้นไว้ในตุ่มใหญ่เลี้ยงดูแล้ว ขนปีกหงส์ที่ขึ้นใหม่นั้นได้กลายเป็นขนขาวไป หงส์นั้นมีปีกอันงอกขึ้นดีแล้ว ก็บินไปสู่ที่ของตนไม่กลับมาอีกเลย พระศาสดาครั้นทรงนำอดีตนิทานมาแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ทูลนันทาภิกษุณี มิใช่มักมากแต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนได้มักมากเหมือนกัน ก็แลเพราะความเป็นผู้มักมาก นางจึงเสื่อมจากทองในครั้งก่อน อันหนึ่ง ในบัดนี้ก็เสื่อมจากกระเทียมอย่างนั้น เพราะความที่ตนเป็นผู้มักมาก เหตุนั้น ตั้งแต่วันนี้ไป นางจักไม่ได้เพื่อเคี้ยวกระเทียม และแม้ภิกษุณีที่เหลือ อาศัยทูลนันทาภิกษุณีนั้น ก็เหมือนทูลนันทาภิกษุณี เพราะเหตุนั้น ภิกษุแม้ได้มาก ก็ควรรู้จักประมาณแท้ แม้ได้น้อย ก็ควรทำความสันโดษ ด้วยปัจจัยตามที่ได้เท่านั้น ไม่ควรปรารถนายิ่งขึ้นไป แล้วตรัสคาถานี้ ในสุวรรณหังสชาดก ในจุททัสมวรรคเอกนิบาตว่า ได้สิ่งใดพึงพอใจด้วยสิ่งนั้น เพราะผู้โลภจัดเป็นผู้ลามก เขาจับพญาหงส์แล้วจึงเสื่อมจากทอง เรื่องทูลนันทาภิกษุณีจบ
อันนี้ก็จะได้เห็นตัวอย่างของความเป็นผู้ที่มากๆความเป็นผู้ที่ไม่รู้จักประมาณ ความเป็นผู้ที่ไม่สันโดษ พระพุทธองค์ทรง แสดงตัวอย่าง ทุลนันธาภิกษุณีทั้งในปัจจุบันขณะนั้นกับทั้งในอดีตที่ผ่านมาว่าถ้าเป็นผู้ไม่สันโดษคือเป็นผู้มากๆแล้ว ตกอยู่ในอำนาจของโลภะแล้วก็ทำตนให้เดือดร้อนด้วยแล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย เพราะอะไรเพราะว่าผู้ที่เป็นผู้ที่ไม่สันโดษเป็นผู้ที่มากๆนั้น ย่อมไม่เป็นที่รักที่พอใจของ บุคคลอื่นแม้แต่มารดาของตัวเอง เพราะอะไรเพราะว่า ผู้ที่ อยากได้คือโลภมากเกินไป ขอกับบุคคลที่ ไม่ควรขอก็ดีหรือขอกับบุคคลที่ควรขอก็ดีถ้าหากว่าขอด้วยไม่รู้จัก พอไม่รู้จักประมาณ เป็นผู้ที่ไม่สันโดษนั้น ย่อมไม่เป็นที่รักของบุคคลนั้น ย่อมก่อให้เกิดความเสื่อมศรัทธาย่อมก่อให้เกิดความเกลียดชังแก่บุคคลนั้น พระพุทธองค์ทรงแสดงว่าผู้ขอย่อมไม่เป็นที่รักของผู้ที่ถูกขอ ผู้ที่ถูกขอคั้นไม่ให้ก็ไม่เป็นที่รักของผู้ขอ จึงได้ชื่อว่าผู้ที่ไม่สันโดษนั้นเป็น อัปมงคลผู้ที่สันโดษเป็นมงคล ตามที่กล่าวมาแล้ว